รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายยังจำกันได้ไหมเคยรายงานไปแล้วก่อนหน้านี้ที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่ได้ประโยชน์เฉพาะคนกรุงเทพนะฮะบางท่านอยู่ปริมณฑลเดินทางเข้ามาในกรุงเทพก็ได้ประโยชน์บางท่านอยู่ต่างจังหวัดแต่คุณเข้ามาทำงานในกรุงเทพต้องใช้บริการรถไฟฟ้าอยู่แล้วก็ได้ประโยชน์เหมือนกันแล้วยังไม่นับว่าเงินที่แต่ละคนสามารถประหยัดได้เหล่านั้นสามารถนำมาใช้ในการซื้อข้าวซื้อของสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่มกำลังซื้อได้ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นโครงการนี้สำคัญคุณผู้ชมครับและล่าสุดทางด้านของกระทรวงคมนาคมเปิดให้ลงทะเบียนนะครับซึ่งการลงทะเบียนที่ว่านี้คือการผูกบัตรทั้งบัตรและบิดแล้ว1แล้วก็บัตร EMV Contactless อีก1แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครยังลงทะเบียนไม่สำเร็จเพราะคนอาจจะแห่แหนเข้าไปในแอปทางรัฐเป็นจำนวนมากท่านก็ไม่ต้องรีบร้อนไปยังมีเวลาอีกเยอะเพราะกว่าโครงการนี้จะเริ่มใช้งานจริงๆคือวันที่1ตุลาคม68เป็นต้นไปแล้วเขาไม่ได้จำกัดสิทธิ์ด้วยนะครับขอเพียงแค่คุณเป็นคนไทยเท่านั้นคุณก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้แล้วครับเพราะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติจะไม่สามารถใช้งานโครงการนี้ได้แล้วที่สำคัญก็คือไม่ได้มีการปิดลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนได้เรื่อยๆว่างเมื่อไหร่คุณก็ลงฮะก่อนที่คุณจะไปใช้งานตั้งแต่วันที่1ตุลาคม68ซึ่งตัวเลขล่าสุดนี้ที่ทางผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคมในฐานะโฆษกกระทรวงคมนาคมคุณกิตชนนท์ อัยยปัญญาบอกมานะครับหลังจะเปิดให้พ่อแม่พี่น้องลงทะเบียนผูกบัตรเพื่อจะเข้าร่วมโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเที่ยงคืน1นาทีที่ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงเที่ยงของวันนี้คือผ่านมา 12 ชั่วโมงเต็มพอดีเลยเนี่ยยอดผู้ลงทะเบียนสำเร็จอยู่ที่ 100,360 คนนะครับโดยยอดจำนวนลงทะเบียนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมดูความสำคัญของโครงการนี้ฮะแล้วการตอบรับเป็นยังไงดีขนาดไหนทั้งนี้ระบบแอปพลิเคชันทางรัฐและระบบการลงทะเบียนผูกบัตรยังคงใช้งานได้เป็นปกติแต่เนื่องด้วยจำนวนผู้ที่ต้องการเข้ารับสิทธิ์มีเป็นจำนวนมากจึงทำให้การยืนยันตัวตนในบัตร EMV ของธนาคารซึ่งต้องส่งรหัส OTP อาจจะมีปัญหาโดยเป็นปัญหาด้านการรองรับของระบบธนาคารนั้นๆอย่างไรก็ตามครับกระทรวงคมนาคมและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าประสานงานกับทางธนาคารเพื่อให้สามารถรองรับผู้ที่ต้องการรับสิทธิ์ลงทะเบียนอย่างทั่วถึงได้ต่อไป